เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ควาย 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 What the นี่มันควาย โอ้นี่ไง 4 ทีเองเหรอวะเนี่ย นึกว่าจะเยอะ โอ้ยไอตัวไหนวะ ไอตัวนี้เหรอ อ้าวนั่นไงมันอยู่แถวนั้นอีกไหม อยากแข่งยิงกันเหรอพวกแก เอา Totem of Undying มาเอา Totem of Undying มา ไม่มีสิทธิ์หรอก ไม่ได้ฆ่า ไม่ได้ฆ่า สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung นะครับนี่อยู่ในเกม Minecraft กับ Minecraft mod เอาชีวิตรอดอีกแล้ว ซึ่งมังกรเราก็โตขึ้น เราได้เจ้าไก่น้อยตัวใหม่มา ใช่ไหม แล้วเราก็ โจเราใส่ชุดเกราะที่โหด ช้างเราก็ ตัวใหญ่มาก และตอนนี้เราพยายามจะให้มังกรเราโตให้ได้ดังนั้นตอนนี้เรายังมีเนื้อไม่พอนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องฆ่า ไก่ นี้ก่อนแล้วกันนะเจ้าไก่ยังดีกว่า ไปหาฆ่าตรงอื่นดีกว่า เราจะออกมาจนภัยกันแล้วเขาบอกไปมาจนภัยตรงหมู่บ้านเรานี่หว่า ไปกันเลย แล้วเราก็ค้าอาหารเตรียมพร้อมให้โคตรจะเยอะ เริ่มผจญภัยตั้งแต่หมู่บ้านก่อนเลยนะคะ แต่เราต้องผจญภัยเริ่มตั้งแต่หมู่บ้านก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บ ก็ต้องไปในอมแถวๆสวรรค์นะ ดูซิว่าเราฝึกกัน แถวนี้แหละแถวนี้แหละแถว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 นี้แหละ โอ้ อย่านะ พิษมันแรงมากเลยนะทุกคน โอ้ว้าวไก่มันคงไม่มีวันเกิดในน้ำหรอก เฮ้ย มันเกิด ไก่ทะเล ไก่น้ำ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  เยอะจริง ที่ต้องไปทางไหนต่อ อู้ ตรงไปทางนู้นเรื่อยๆ เราจะเจอกับไบโอมเพลน แล้วเราก็จะไปฆ่าพวกหมูวัวแถวนั้นกัน เราจะได้หนังมาทำเป็นโต๊ะ อันนั้นชั้นหนังสือ แล้วเราก็จะ หุ้ย ฟิสิกส์ มันคือฟิสิกส์ โอเค ฟิสิกส์กลับมาเป็นเหมือนเดิม เอ้ย หวัดดีเพื่อนๆ Headshot เราได้เกิดของมัน โอ้ วัด เย้ ได้แล้ว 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 ดีใจ วัว ไก่ ไม่ไกล ไม่ไกล เราก็จะเอามันไป ฆ่ามัน ฆ่าพวกมัน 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 โอ้โห มีใครเห็นหนังเยอะมากๆเลย เอามา เฮ้ย นั่นไง เราเจอมันแล้ว เราจะฆ่ามัน โอเค เอ้ย ไปกันเลย ฆ่ามัน ฆ่ามัน เดี๋ยวเนื้อ ซึ่งเนื้อก็ผลตอบแทนก็คุ้ม หนังก็คุ้ม สนใจค้ากระเป๋าใหม่ได้เลยเนี่ย กระเป๋าใหม่สิ ไม่ใช่กระเป๋า กระเป๋า เอามา คราฟกระเป๋าใหม่ได้ แล้วก็หนังสืออีกสองเล่ม ซึ่งก็ไม่พอ ไปต่อ โอ้โห วัวเยอะเนี่ยแถวเนี้ย แกะก็มี <laughs> รวยเนื้อแล้ว มังกรเราจะอิ่ม หนำสำราญแล้วเราก็จะอิ่มด้วย ถ้ามังกรเราถึง stage 3แล้ว หรือไม่เราก็จะเอามันเข้าไปใน stage 4เลยก็ได้ นี่มีเท่าไหร่ โอ้ เยอะอยู่นะเนี่ย ขนแกะก็มีเยอะอีก เออ ใช้ได้เลย ว่างๆเราอาจจะมาล่ามอนสเตอร์อยู่แถวนี้ก็ได้ มีอีกไหม มีอีกไหม เราจะไปหาล่าต่อ เจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เนื้อหมูกับข้า แล้วต้องการมันอย่างเยอะแยะเลยล่ะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในเกม ไม่ตกนรกหรอกเพราะเราทำประตูนรกไว้แล้ว เฮ้ยจอจี้ แตกไปซะ ไปลาก่อนพวก อุ้ย ม้าเราเจอม้าแล้วถ้าทุกคนสงสัยว่าเราจะทำอะไรอะเหรอ ง่ายมากสิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือฆ่ามัน แล้ว ฆ่ามัน จนคนถามว่าทำไมไม่เลี้ยงเหรอ เราไม่มีอาหาร แต่เจ้าพวกนี้ก็สามารถทำประโยชน์ให้เราได้อีกอย่างหนึ่งนะ แต่แป๊บนึง เรากลับหมู่บ้านไม่ได้แล้วเนี่ยเราวางเราต้องกลับไปที่บ้านเลย หรือแม่ก็ต้องตายสักรอบหนึ่งเลยแหละ แล้วแต่ว่าเราจะรอดหรือเปล่า ได้หนังมาเยอะมากเลยตอนนี้14ละ โอ้ โหกระดูก รี เต็มไปหมดเลย เฮ้ยเราจัดสักรอบหนึ่งไหมสู้กับพวกกองโจรเนี่ย สู้กับพวกโจรเนี่ยมัน easy มากๆเลยนะ เราค้าไป stone อันหนึ่ง เขียนว่า เดินทาง การปล้นสะดมเกิดขึ้นแล้ว เตรียมตัวกินแล้วก็ฆ่ามัน มันอยู่ไหน เวิ iron golem เราต้องเรียกมันออกมา iron golem เราขังมันไว้อยู่ iron golem ถึงเวลาของเจ้าแล้ว iron golem มีปีศาจมาบุกบ้านเต็มเลย iron golem ตามข้ามา ข้าจะพาเจ้าไปสู่กับพวกที่อันตรายที่สุดในโลกยังไงล่ะ อันตรายยังไงวะเนี่ย Easy ไหนตัวไหนที่ยังเหลือรอดอีกตัวหนึ่งอ่ะอ๋อไอตัวเนี้ยเหรอ เฮ้ย easy อะ ง่าย โผล่มาเยอะเลย อยู่ไหนก็จัดมา จะกระทืบไปหมดเลย นี่มันเริ่มมาจากนั้นกระทืบมันให้หมดตั้งแต่ตรงนั้นแหละ อย่านะอย่านะอย่าอย่านะเว้ย เว้ยอย่าเว้ย อย่าเว้ย เดี๋ยวคอสโบมาด้วยฮะ แต่ถึงเราไม่ต้องการก็ไม่ต้องการตลอดกาลนะ เข้าใจไหม มันไปเกิดกันตรงไหนวะเนี่ย ขอร้องเธออย่าเกิดใต้ดินเลย โอ้นั่นไงเกิดอยู่ข้างบนนั้นอะ เฮ้ยบักไอรอนโกเลม มานี่ดิ เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ควาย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  What the นี่มันควาย เออไม่ใช่สิมคือกระบือไม่ใช่สิมคือควายอะอะไรเรียกไงก็ได้มันคือควายเถอะ ไม่ไหวแล้วโว้ย ใช่ไหมล่ะไอรอนโกเลง มันไปเกิดอยู่ใส่แล้วล่ะทีนี้ แต่ไอ้เจ้าตัวที่มันหน้าตาเหมือนควายตัวนั้นมันคือปีศาจปล้นสะดมเนาะไอ้ปีศาจปล้นสะดมก็ไม่ได้โหดนี่หว่า โดนดาบเราฟันมาแค่ไม่กี่ทีมันก็ตุยแล้ว ตุยเย่ ไม่มีสิทธิ์ได้ชาร์จกระสุน แกไม่มีสิทธิ์ได้ชาร์จกระสุนหรอกพวกแกแกก็ไม่มีสิทธิ์ได้ยิง หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้แหละ ตาย ตายไอ้ตัวนี้ก็ ตาย ตายตาย ไม่ได้เก่งเลย ที่เราได้อ่านแล้วนี่หว่าลืมไปเลยว่าผลที่เราทำมันจะได้อ่านมา ซึ่งอ่านนั้นเราก็เอาไปเลี้ยงมาได้ ถือว่าเป็นของดีเลยทีเดียวอ่ะ ไปกันอยู่ไหนวะ มันเกิดกันอยู่ใส จะได้ฆ่ามันให้จบโอ้นี่ไง4 ทีเองเหรอวะเนี่ย นึกว่าจะเยอะ โอ้ยตัวไหนวะ ไอตัวนี้เหรอ อ้าวนั่นไงมันอยู่แถวนั้นอีกไหม อยากแข่งยิงกันเหรอพวกแก เอา Totem of Undying มาเอา Totem of Undying มา ไม่มีสิทธิ์หรอก ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่า ไม่ได้แอม อยากตายกันเหรอพวกนี้ น่ารำคาญ มันหายไปแล้ว อย่า จะตายแล้ว จะตายแล้ว ก็ตายไปซะ ไกลขนาดนั้น โดนสวนกลับทีเห็นไหมตายเลยเห็นไหม ไอตัวนี้รู้สึกว่ามันอยากลองพิษร้ายแรงของดาบเราแฮะ พวกนี้มันแบบ ใช้ได้เลย ตัวนี้ก็หลบอยู่ตรงนั้นเป็นชายแล้ว ไปอยู่ทำไมตรงนั้น คนอื่นเขาออกมาสู้ตัวเองไปอยู่อะไรกันตรงนั้นน่ะนะ ไม่ได้เอเมรัลพอไปซื้อนั่นเลยแฮะ เอเมรัลเยอะอยู่ ใช่ได้ แต่เราต้องการว่าไอ้ตัวสุดท้ายอะมันอยู่ไหน ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยจะได้สู้ต่อเรื่อยๆ เอ้า โอ้ฮีโร่ของหมู่บ้าน ได้แล้ว จำได้ว่าพวก NPC มันจะลดของ ลดราคาของให้เรา ระหว่างนี้แหละ เอ้ย ฆ่ามันให้หมดเลย ได้ธงของมันมาโคตรจะเยอะอีก เฮ้ย ลดราคาของให้ข้ามา เฮ้ย โปรโมชั่นดี ก็ดีเลย แต่ของก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ โอเค ได้เวลาที่เราได้กระดูกมาแค่ 3 อันเองเหรอวะเนี่ย กระดูกนี่คือมันจะเองจะไม่ดรอปให้เลยใช่ไหม โอเค เกิดเพิ่มแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปฆ่าแล้วกัน นี่ไงอยู่นู่นเต็มเลย อันนี้ไงไฟแช็กติดตัวไว้หน่อยแล้วกัน เผื่อมิวแทนนั่นมาอีก จะได้ฆ่ามันทิ้ง เอ๊ะ เจ้าสเกลิตันอยู่ไหนเอาได้ยินเสียงมันอยู่แถวนี้แล้วมันอยู่ไหนอ้าวนี่ไง เรากำลังจะไต่ขึ้นไปเอาของโกงเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เรากำลังที่เราถือไว้อยู่คือ Totem of Undying พอเราตายเราจะเกิดใหม่ เหมือนเราได้เกิดใหม่แล้วแต่ก็ไม่หรอก เวสไลไฟลุก NPC กู ข้าจะปล่อยแกไว้นะพวก เขาข้ารู้วิธีกัน แกไม่มีสิทธิ์ เจ้าพวกนี้อย่าออกมานะเว้ย ได้แอม เราจะหาอาหารให้มันน่าจะเยอะอยู่แหละอย่างเช่นเจ้านี่เพิ่มเติม ซอมบี้มาที่วิลเลจเจอร์เราหายไปแล้ว กลับบ้านกันเถอะทุกคน โอ้ ใช่กลับมาแล้วก็รู้สึกเหนื่อยจริงๆสู้กับ monster ตั้งเยอะตั้งแยะ ไหนๆแล้วก็ได้ลิ้นนี่มาแล้ว คราฟเป็นอะไรดีกว่า อันนี้ดูสิว่าคราฟมันยังไงต้องใช้โซ่ดิซึ่งโซ่นี่เราใช้นี่ซึ่งนี่ก็ต้องใช้เหล็ก โอเค ว่ามีเหล็กเยอะอยู่แล้ว เรามีสีไหนอะ เหล็กของมันเนี่ย เจอไหม ต้องมีแหละฆ่าไปเยอะอยู่อะ คือเราไม่ได้ฆ่าเยอะแบบเล่นๆนะเราฆ่าเยอะแบบจริงๆจังๆเลย ไม่มีจริงดิ ต้องมีดิ ยับทำไมเราถึงไม่มีอ่ะเนี่ย ควรได้นะเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับนั่นเลยแล้วกัน